สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ข่าวลือ วิษณุเครืองาม ลาออก สัญญาณถึงประยุทธ์จันทร์โอชา หากข่าวลือว่าด้วยการตระเตรียมถอนตัวอำลาการเมืองของนายวิษณุเครืองาม เป็นการปล่อยออกมา ก็ต้องยอมรับว่าเป็นฝีมือการปล่อยในระดับโปรเฟชชั่นแนล หากเมื่อใดมีการขยับจากนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณ ประสานเข้ามา นั่นเท่ากับเป็นจิ๊กซอว์เพิ่มความสมบูรณ์ ขณะเดียวกันหากข่าวลือทั้งหมดนี้ปรากฏเป็นจริง ไม่ว่าจะเร็ว ไม่ว่าจะช้า นั่นหมายถึง สัญญาณเตือนโดยตรงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าฤดูหนาวกำลังมาเยือน เหมือนที่นายวิษณุเครืองามเคยส่งสัญญาณเตือนรัฐบาล คุณทักษิณชินวัตรและตามมาด้วยการประสานจากนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณ ก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 ข่าวลือในกรณีของนายวิษณุเครืองาม ซึ่งกำลังถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นระบบ เป็นกระบวนการ จึงพึงสังวร โดยเฉพาะตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะไม่ว่าข้อกำหนด2สมัยหรือ8ปี ไม่ว่าสภาวะสภาล่ม อย่างต่อเนื่องของสภาล้วนแล้วแต่บ่งชี้ไปถึงอนิจจังแห่งอนาคต น่าสังเกตว่าไม่ว่าการถอยออกมาจากการชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ไม่ว่าข่าวลือว่าด้วยการตัดสินใจทางการเมืองของนายวิษณุเครืองาม ล้วนแวดล้อมอยู่กับเงื่อนไขและปัจจัยอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีเป็นคนอื่น ความหมายก็คือหมดเวลาแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความหมายก็คือระบอบที่กุมอำนาจนำในทางความคิด กลุ่มแต่องคาพยพที่ประกอบส่วนขึ้นของรัฐ เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัว เป็นการเปลี่ยนบุคคลเพื่อรักษาระบอบ การขยับแต่ละกลไกซึ่งกุมอำนาจรัฐอย่างแท้จริง จึงรวมศูนย์ไปสู่การทำลายล้าง โดยตรงต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความปรารถนาจะยื้อและซื้อเวลาให้ยืนยาวไปจนครบวาระทางการเมือง ในเดือนมกราคม 2566 ดังคำประกาศหลายครั้งจากปากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่สภาพการที่เป็นอยู่จะอนุญาต ให้หรือไม่หากกรณีของนายวิษณุเครืองามเป็นจริงก็อย่าถามถึงการสืบทอดอำนาจต่อไปเพราะ เพียงอยู่ถึงต้นปี 2565 ก็ลำบากอยู่แล้วกรณีสภาล่มจึงเท่ากับเป็นปลายยอดสุดแห่งภูเขาน้ำแข็งความคืบหน้าล่าสุดกกต.เคาะ วันนี้เลือกตั้งซ่อมสสชุมพรสงขลา ประชาธิปัตย์ไม่หวั่นพลังประชารัฐส่งชิงด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นัดประชุมเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดชุมพรเขต1และสสสงขลาเขต6และวันรับสมัครเลือกตั้งทั้งนี้คาดว่าจะมีการกำหนดเปิดรับสมัครเลือกตั้ง วันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2564 และกำหนดวันที่ 16 มกราคม 2565 เป็นวันเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมนายเดชอิศขาวทองสสจังหวัดสงขลารองหัวหน้าพรรคภาคใต้ พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า หลังจากที่ตนได้รับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ดูแลภาคใต้ซึ่ง ในส่วนการเลือกตั้งสสจังหวัดชุมพรเขตเลือกตั้งที่ 1 และจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่ 6 เราได้วางแผนล่วงหน้าและเตรียมความพร้อมไว้แล้วเพียงแต่ตอนแรกเราคิดว่าพรรคแกนนำรัฐบาลจะไม่ส่งผู้สมัครลงแข่งขัน เพราะเป็นมารยาททางการเมืองแต่ เมื่อส่ง ผู้สมัครลงเลือกตั้งเราก็พร้อมแข่งขันมีความพร้อมทั้งสองเขต 100% นายเดชอิศกล่าวว่า ส่วนการเลือกตั้งระดับประเทศนั้นตนคิดว่าจะเร็วขึ้นกว่าปกติแล้วน่าจะไม่ครบตามวาระดังนั้นหลังจากเลือกตั้งซ่อมสสเสร็จเรียบร้อย ตนจะนัดประชุมร่วมกันกับสสภาคใต้ผู้สมัครสสและอดีตสส เป็นประจำทุกเดือนเพื่อปรับกลยุทธ์ต่างๆรวมทั้งนโยบายของพรรคในส่วนของภาคใต้ โดยจะมาช่วยกันระดมความคิดและออกแบบนโยบายให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวใต้และปรับวิธีการหาเสียงเนื่องจากปัจจุบันการเมืองมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เราจึงต้องปรับกลยุทธ์รวมทั้งบุคลิกภาพของผู้สมัครสสด้วยเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น กว่าเดิมแน่นอน เมื่อถามว่าการเลือกตั้งซ่อมสสครั้งนี้จะทำให้เป็นผลงานครั้งแรกของการรับตำแหน่งได้หรือไม่นายเดชอิศกล่าวว่าตั้งแต่นาทีแรกที่รับตำแหน่งไปก็เป็นผลงานหมด ประกาศแล้วว่าจะต้องได้ 35 ที่นั่งสสภาคใต้โดยจะเริ่มจาก 2 จังหวัดนี้ก่อนทั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์จะส่งนายอิสรพงษ์มากอำไพลงเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1 จังหวัดชุมพรและส่งนางสาวสุภาพรกำเนิดผล รองนายกอบจ.สงขลาภรรยานายเดชอิศขาวทองสสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งซ่อมสสเขต 6 สงขลา ด้านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐจะประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้เวลา 15 นาฬิกาที่รัฐสภาวาระสำคัญคือการพิจารณาการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1 จังหวัดชุมพรและเขต 6 จังหวัดสงขลาซึ่งการประชุมในครั้งนี้จะมีความชัดเจนโดยพื้นที่ภาคใต้มีคณะทำงานพิจารณามาก่อนแล้วทั้งนี้การส่งผู้สมัครเลือกตั้งตนอยากให้มองเป็นเรื่องของ หลักทางการเมือง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแคนดิเดตผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1 จังหวัดชุมพรพรรคพลังประชารัฐจะส่งอดีตผู้สมัครคนเดิมคือนายชวลิตอาจหารหรือทนายแดงซึ่ง เลือกตั้งปี 62 ได้คะแนนมาเป็นลำดับที่ 2 ส่วนเลือกตั้งซ่อมสสเขต 6 สงขลาจะส่งคนใหม่ลงแข่งขันคือนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ทายาทเจ้าของบริษัทศรีตรังโกฟ ความคืบหน้าล่าสุดอันวาสาและย้อนนิพนธ์เลอะเทอะเหน็บนอกจาก3ปอในรัฐบาลแล้วกำลังจะมี3ปอในประชาธิปัตย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการประชุมพรรคประชาธิปัตย์ ถึงกรณีที่มีการโต้ตอบกันระหว่าง3แกนนำของพรรคคือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคนายเฉลิมชัยศรีอ่อนและนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคโดยมีการระบุว่ารู้สึกสงสารน้องวงเล็บนายอันวาส่วนตัวไม่มีเจตนาร้ายหรือเรื่องส่วนตัวกับนายอันวา ทุกเรื่องไม่เคยทำให้นายอันวาเสียหายเป็นเรื่องที่นายอันวาทำตัวเองที่ไม่ยึดถือและเคารพมติพรรคทางการเมืองเราถือว่ามติพรรคเป็นเรื่องสำคัญ ไม่อยากไปพูดอะไรมากกว่านี้ ถ้าจะน้อยใจบ้าง ก็น้อยใจว่าข้าวบ้านตนไม่มียางนั้นล่าสุดนายอันวากล่าวว่าเรื่องนี้ที่จริงตนเองไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเป็นเรื่องของความเลอะเทอะที่ไม่ยอมรับความจริงพูดออกมาได้ยังไงเรื่องข้าวบ้านตนไม่มียางแต่ไม่อธิบายว่า ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เรื่องนี้ตอบไม่ยากใครก็ตามที่เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวตนสักมื้อหนึ่ง ต่อมาภายหลังตนพบว่ามีประวัติทุจริตคดโกงเจ้าเล่ห์และกำลังถูกทางปปช.ชี้มูลสิ่งที่ตนทำด้วยความหวังดีคือตนจะไปสะกิดเตือนว่าอย่าไปทำในสิ่งที่เลวร้ายกว่านี้อีกเลย และไม่ควรไปยกตัวอย่างเรื่องข้าวเพราะว่าข้าวน่ะมียาง แต่คนเลี้ยงข้าวไม่มียางเพราะฉะนั้น ไม่ควรจะต้องออกมาพูดฟูมฟายหาพวก ยิ่งพูดยิ่งเสีย หากเป็นตนจะใช้เวลาอ่านเอกสารทั้ง 11 หน้า และจะตอบทุกข้อ ประชาชนจะได้รับทราบว่าที่ตนพูดว่าเลอะเทอะนั่นคือใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ระบุว่าตนทำตัวเองที่ไม่ยึดถือและเคารพมติพรรค ยิ่งแสดงความขี้เท่อ ในสติปัญญาออกมา เพราะคนพูด คงไม่เข้าใจว่ามติพรรค ว่าคืออะไร มติพรรคในความเห็นของตน จะต้องเป็นมติที่ถูกต้องและประชาชนเห็นด้วย แต่อย่างไรก็ตามจะถือใช้โอกาสนี้ ย้อนถามพร้อมอธิบายให้เข้าใจว่ามติพรรคที่ถูกต้องนั้นได้ลงโทษต่อพรรคและต่อประเทศชาติอย่างไร นายอันวากล่าวอีกว่า เลือกตั้งปี 2562 มติพรรคไม่ส่งสส 4 สมัยอย่างเจือราชสีห์ ลงสมัครในจังหวัดสงขลา แต่ส่งลูกชายของผู้ทรงอิทธิพลนายนิพนธ์ลงแทน โดยอ้างผลโพลผลปรากฏว่าแพ้อย่างยับเยินเกือบ 40,000 คะแนน นี่คือมติของพรรค ที่คิดว่าถูกต้อง แต่มติของประชาชนไม่เห็นด้วย ต่อมาต้นปี 2563 พรรคมีมติขอศึกษากรณีการใช้อำนาจตามมาตรา 44 เสนอไปแล้วผ่านสภามีมติเห็นชอบ แต่สุดท้ายมีคำสั่งจากรัฐบาลให้กลับมติ พรรคก็ยอมปฏิบัติตาม กรณีเช่นนี้จะมาอ้างมติพรรคว่าเป็นเรื่องสำคัญอ้างได้อย่างไร พูดออกมาไม่อายปาก นอกจากนี้ 4 กันยายน 2564 หัวหน้าพรรคสั่งให้มีมติ ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีก่อนฟังการอภิปราย ถ้าจะอ้างว่าเป็นมติพรรค โดยหารู้ไม่ว่าพรรคแกนนำที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี มีท่าทีว่าจะไม่ไว้วางใจนายกเสียเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่และอื้อฉาวมากกว่า มีการใช้เงินกันในสภาเพื่อหาเสียงสนับสนุนท่านนายกให้อยู่ต่อ หากจะอ้างว่าต้องไว้วางใจเพราะเป็นมติพรรค มติพรรคเช่นนี้คิดว่าเป็นมติที่ประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่ มติพรรคในสภาที่ฝืนต่อความรู้สึกของประชาชนทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองจนทำให้ประชาชนออกมาเดินขบวน และทหารใช้เป็นข้ออ้างว่าทำให้เกิดความวุ่นวายในการปฏิวัตินั้น ล้วนแล้วเกิดจากมติพรรคทั้งสิ้นที่บังคับให้สส ในสังกัดยกมือในสภา ขัดความรู้สึกของประชาชน ผมเองเข้าใจในสิ่งที่ เป็นเหล่านี้ จึงพยายามที่จะเสนอฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหลักการสำคัญที่ว่าต้องยืนเคียงข้างกับประชาชน เพราะประชาชนเป็นคนเลือกทุกคนเข้ามาอยู่ในสภา